สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ ไม่เจอกันหลายวันนะครับ วันนี้ หลังจากไปต่างจังหวัดมาน่ามา พาเพื่อนๆมาชม ห้าเหรียญครับห้านาทีห้าเหรียญ ห้านาทีห้าเหรียญวันนี้เรา มาดูเหรียญหลวงพ่อพัดห้าเหรียญ ไม่ได้จัดอันดับอะไรทั้งนั้นนะครับผมก็คือหยิบมาก็ให้ชมกันเลย อ่ามาเริ่มแรกเริ่มแรกหนึ่งเหรียญแรกอ่า เหรียญไตรมาสหกหนึ่งนะครับ แปดรอบครึ่งองค์นะครับไตรมาสหกหนึ่ง เนื้อทองแดงมันปูนะครับ เหรียญไตรมาสนะครับปีหกหนึ่ง เหรียญนี้เป็นเหรียญนิยมนะฮะ เป็นเหรียญนิยม นะครับปีหกหนึ่งออกเมื่อปีหกหนึ่งนะครับทองแดงมันปูสวยๆแบบนี้ ควรค่าแก่การเก็บมากครับรุ่นนี้ สวยนะครับไตรมาสหกหนึ่งนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ สวยๆหนึ่งเหรียญ นะครับ เลขโค้ด อะไรนี่ สองศูนย์ศูนย์แปดนะครับ อ่าต่อต่อเหรียญที่สอง เจริญพรบนนะเจริญพรบนสร้างศาลา นะครับอันนี้เป็น เอ่อเนื้อทองฝาบาทนะครับบล็อกบล็อกเงิน สวยๆนะครับ ผิวดีมากเลยครับเหรียญนี้ นะครับดูด้านหลังครับเหรียญแท้เหรียญแท้ดูง่ายมากนะฮะเหรียญแท้ดูง่ายมากครับ ผิวตึงผิวเรียบสวยงามนะครับเนื้อทองฝาบาท นะครับอ่าปึ๊บ เหรียญที่สามเหรียญที่สามเหรียญที่สามเหรียญนี้เป็นเนื้อ อัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้า เหรียญเจริญพรล่างพิมพ์ป้องอ้อยนะครับ สวยมากเหรียญนี้ นะครับเมื่อกี้เจริญพรบนนะครับในเจริญพรล่างนะครับออก กันยาที่ผ่านมานะครับ ดูซิข้างหลังมีรอเรือไหม อ่าอันนี้มีรอเรือนะครับครบ เหรียญสมบูรณ์ สวยๆวิ่งๆอย่างนี้นะครับ เจริญพรล่างนะครับดูไว้เพื่อนๆบางท่านอาจจะยัง จำรุ่นไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวลงทบทวนฮะดูทบทวนไป อ่าเหรียญที่สามไปแล้วเนาะ มาดูเหรียญที่สี่ครับเพื่อนๆเหรียญที่สี่ นี่ครับ เหรียญเสมาเสือคาบดาบนะครับ เสมาเสือคาบดาบ สองนะครับเสือคาบดาบสองนั้นจะเป็นหลวงพ่อครึ่งองค์นะฮะ แล้วก็ลงยาจีวรลงยาขอบสองสีนะครับ สวยๆแบบนี้ หลังเสือเดี่ยวครับ หลังเสือเดี่ยว เลขโค้ดสอง สองสอง สองหกสี่นะครับ เดี๋ยวนี้สวยมากครับเดี๋ยวนี้เคยทำน่าจะเคยทำคลิปลงเป็น เหรียญแท้ให้ดูแล้วเนาะ เหรียญนี้เหรียญสวยเลยแหละ อ่าเนื้อ สวยมากๆครับเหรียญนี้ ราคาก็เบาๆนะครับ อ่าอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่ง เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นเท่าไหร่ เหรียญตอกหนึ่งตอกหนึ่งหลวงพ่อพัดขออนุญาตนะครับ ตอกหนึ่ง เนื้อทองทิพย์ลงยาแดง สุดสวยครับเนี่ย ดูดิครับเพื่อนๆเห็นเห็นเห็นเลขหนึ่งฮะ เลขหนึ่งตรงสังกติเขาเรียกว่าตอกหนึ่งตรงสังกตินะครับนี่ครับ เหรียญตอกหนึ่ง เหรียญมีชีวิตอีกเหรียญหนึ่งนะครับรุ่นนี้ หน้าหลวงพ่อนี่ นูนเด่นขึ้นมาเลย เหมือนหลวงพ่อมากนะครับ โอ้อันนี้เป็นกระไหลทองนะครับขออภัย เนื้อกระไหลทองด้วยครับ สวยมากๆอ่ารวยมหาเศรษฐีนะครับหรือตอกหนึ่งหลวงพ่อพัดนั่นเองนะครับ ห้าเหรียญวันนี้นำมาให้ชม นำมาให้รับชมนะครับ เราไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เลยหยิบขึ้นมาห้าเหรียญ สดๆเลยครับ ถ่ายทอดสดๆเลยเมื่อกี้ แล้วก็อัดลงวิดีโอแล้วก็ อัพให้เพื่อนๆได้ชมกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ สะสมวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อพัดก็ ลองดูนะครับชอบเหรียญไหนก็มีแบ่งปันนะครับมีแบ่งปัน ทักไลน์มาได้เลยนะครับไลน์แอดแอดพระดีมีแอดด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเย็นนี้เดี๋ยวมีคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ